มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา สถาบันแห่งการเรียนรู้ที่เติบโตเคียงคู่สังคมไทยมายาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี วันนี้นิทรรศการจดหมายเหตุ จะพาทุกท่านย้อนรอยกาลเวลา สัมผัสเรื่องราวความทรงจำอันทรงคุณค่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
จากโรงเรียนฝึกหัดครู สู่สถาบันราชภัฏและก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาในวันนี้ ทุกก้าวที่ผ่านมา คือความมุ่งมั่นในการสร้างคน สร้างความรู้ และพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ให้ก้าวหน้าไปพร้อมกับประเทศ
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากปราศจากผู้นำผู้เสียสละ ทำเนียบอธิการบดีจึงสะท้อนถึงผู้นำทุกท่านที่ทุ่มเทสติปัญญา วิสัยทัศน์ และแรงกายแรงใจ เพื่อขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ และการรับใช้สังคม
ภาพถ่ายในอดีต คือหน้าต่างที่บอกเล่าเรื่องราวของวันวาน ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการเรียนการสอน กิจกรรมนักศึกษา หรือภาพวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพัน และความทรงจำที่ยังคงงดงามเสมอมา
นอกจากภาพถ่ายเอกสารแล้ว ของที่ระลึก และสิ่งของล้ำค่าแต่ละชิ้น ล้วนเปี่ยมด้วยความหมาย เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ความภาคภูมิใจ และประวัติศาสตร์ ที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
นิทรรศการจดหมายเหตุ ไม่ได้เพียงนำเสนอเรื่องราวในอดีต หากแต่เป็นสะพานเชื่อมความภาคภูมิใจจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้พวกเราทุกคนได้ร่วมกันสืบสานและขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ให้ก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน